namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนนี้ไป ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาวางทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนา รวมจิตรวมใจเข้าไป ด้วยอุบาย พุทโธ รวมใจเข้าไป อันความแก่ความชราของคนเราและสัตว์โลกทั้งหลายนั้น ไม่ได้มีแต่หลวงปู่แหวนเรา องค์เดียวแก่ ทุกๆคนตั้งแต่ คนเรามาปฏิสนธิวิญญาณในครรภ์มารดาในท้องแม่ มันก็แก่มาตั้งแต่โน้นแหละ ตั้งแต่จิตมาอาศัยธาตุ ดินน้ำไฟลม เป็นก้อนเป็นหน่วยมาโดยลำดับ เป็นระยะระยะ ตำนานโบราณท่านว่า7 วันเคลื่อนที่จากนั้น7 วันเคลื่อนที่จากนั้นเป็นอย่างนั้นเรื่อยมา จนกระทั่ง มานั่งกอดเข่าผินหน้าไปทางกระดูกสันหลังของแม่ ผินหน้าไปทางกระดูกสันหลังผินหลังออกมาข้างนอก คือว่าถ้ามีอะไรโดนตำเข้าไปก็ กระดูกสันหลังมันช่วยป้องกัน แล้วนั่งกอดเข่าซบเซาอยู่เหมือนว่านอนหลบฝน ความทุกข์ในการชาติความเกิดนั้นเรียกว่า มากมาย ทีนี้ถ้า <coughs> ได้7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน เขาก็เรียกว่า ยายคนนั้นท้องแก่แล้ว จะคลอดบุตรเมื่อใดก็ไม่รู้ละ มันแก่มาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ในท้องแม่เขาก็ว่าท้องแก่แล้ว ก็คือความแก่ของคนเราทุกคน มันแก่มาตั้งแต่ท้องแม่ พอคลอดออกมาเกิดออกมาทีนี้ ที่แรกก็ ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นัก อีกไม่นานนะ อาศัย บิดามารดาพี่เลี้ยงนางนมช่วยดูแลให้ ให้น้ำให้ ขนมกุมมาศให้น้ำนม ทีนี้ก็แก่วันแก่คืนแก่เดือนแก่ปีเรื่อยมา จนกระทั่งคืบคาน ลุกนั่ง ยืนได้เดินได้อะไรต่ออะไรมันแก่มาเรื่อย จนกระทั่งมาถึง วัยเด็ก โรงเรียน ถึงขั้นวัยหนุ่มวัยแข็งแรง กลางคน มันไม่ได้หยุดความแก่ชรา เมื่อเราไม่พิจารณาเหมือนกับว่ามัน นิ่งเฉยอยู่ความจริงความแก่ชรามันไม่ได้หยุด เลื่อนขั้นเลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ทีนี้เมื่อถึงวัยแก่ชราถึง70 80 90 100 ปี ไม่ไหวละบัดเนี่ย มันชราภาพเต็มที เมื่อถึงวัยแก่ชรานี่ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็รวมตัวละ ความเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิโรคา ก็เกิดมีมาขึ้น ในสิ่งที่ไม่ต้องการปรารถนาก็มักจะเกิดขึ้น เพราะว่าโลกชราโลกแก่โลกชรา ไม่เหมือนเวลาเด็กเวลาหนุ่ม เมื่อแก่ชราจริงๆแล้วทีนี้มันก็เกรียมแตกเกรียมดับละบัด มีเหตุมีการ ถ้าไม่มีภัยอันตรายเกิดขึ้นจากที่อื่น ก็ภัยอันตรายเกิดขึ้นในตัวของคนเราเอง คือลุกยืนขึ้นล้มลง ก็มีภัยอันตราย ถ้าพลัดตกหกล้มก็ยิ่งไปใหญ่ แต่คนสมัยนี้ ตามสถิติของโลกของสมัยนี้นั้นยวดยานพาหนะ ที่มนุษย์อาศัยไปมา ความตายของมนุษย์ความเจ็บปวดทุกขเวทนามักจะเกิดขึ้นจากทางยวดยานพาหนะนี้มาก ยังไม่ถึงเจ็บไข้ธรรมดา เจ็บไข้ธรรมดาแตกตายก็มีแต่ว่า เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนี่มาก ไปรถคว่ำรถชนกันไปเครื่องบินตก ไปรถไฟชนกัน ไปเรือในน้ำเรือน้ำจม สิ่งเหล่านี้ สมัยนี้พวกเหล่านี้ละมาก เรียกว่าอุปัตวเหตุ มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา พรของพระท่านก็ช่วย ว่า อย่าได้มีภัยพิบัติอันตรายใดๆอุปัตวเหตุอย่าได้มี แล้วอายุของญาติโยมที่ทำบุญให้ทานพระท่านก็ให้ว่า ให้ได้อายุ100 ปีทุกคน แต่มันเป็นภาษาบาลี เวลามันจะถึง100 ปีนั้น ยากอยู่ หลวงปู่ทั้งหลายก็ยังไม่ถึง100 ปีก็มักจะ หมดลมหายใจเสียก่อน ก็เพราะว่าภัยอันตรายมันเกิดจากความแก่ความชราความเจ็บความไข้และความตายมันมีอยู่รอบด้าน ถ้าพวกเราไม่ภาวนาไว้ก่อน ต้องภาวนาไว้ก่อน ที่ให้บริกรรมภาวนาพุทโธหรืออุบายอื่นใด ให้จิตใจสงบระงับตั้งมั่น แล้วจะได้เลิกละความโกรธความโลภความหลงในจิตใจให้มันเบาบางหมดสิ้นไป ความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรไม่ให้เกิดมีขึ้น มันมีมาแต่ก่อนแล้วก็ให้ยุติไป แม้ใครจะมาสร้างมาทำขึ้น ให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันชาตินี้ก็ให้ถือว่า เหมือนเอามือข้างเดียวตบ ไม่ดัง ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต ได้ก่อกรรมกระทำเข็นไว้แต่นานแสนนานแล้ว มาปัจจุบันชาตินี้พระพุทธเจ้าของเราก็หยุดไม่มีตอบโต้ไม่มีทำบาปอีกต่อไป ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็หยุด แต่พระเทวทัตนั้นยังไม่หยุด ก็เป็นแต่พระเทวทัตตบมือข้างเดียวละมัน ทุดาว่าไล่ให้พระพุทธองค์ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พระองค์ก็เฉย ถ้าจะว่าความวางเฉยของพระพุทธเจ้านั้น พระเทวทัตเบียดเบียนจนกระทั่งว่าจะ กลิ้งก้อนดินทับให้ตาย พระองค์ก็เฉยได้ ระหว่างพระเทวทัตกับพระราหุล คุต ชิโนรสพระองค์ก็วางใจไว้ให้เท่ากัน ไม่รักลูกกว่าพระเทวทัตไม่เกลียดพระเทวทัต เป็นเรื่องของพระเทวทัตแกตบมือข้างเดียวต่างหาก ผลที่สุด บาปที่พระเทวทัตทำ ก็บันดลบันดาลไม่มีใคร แผ่นดินหนา 240,000 โยชน์ ก็ทานร่างกายพระเทวทัตไม่อยู่ ตกลงไปอยู่ในอเวจีมหานรก นั่นแหละคือว่าบาป บาปนั่นยัง เมื่อถึงบุคคลผู้ใดแล้วมันรู้ละมัน เดือดร้อนวุ่นวาย จะไปแก้ปลายเหตุไม่ได้ต้องแก้ต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือว่าแก้ที่ จิตที่ใจของเราภาวนา รวมจิตรวมใจเข้ามาไม่ให้จิตใจออกไปคิดนึกฟุ้งซ่านทางนอก คนอื่นจะทำบาปทำอกุศลใดๆเป็นเรื่องของเขา หน้าที่ของเรามีแต่ทำบุญคือว่าภาวนาพุทโธอยู่ในใจ หน้าที่ของเราบำเพ็ญทาน ก็ทำบุญทำทานตามหน้าที่ หน้าที่ของเรารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์รักษาศีลแปดให้บริสุทธิ์ รักษาศีล10 227ให้บริสุทธิ์ก็ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีลของตน ให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด พยายามระงับกายระงับวาจาระงับจิต รวมจิตรวมใจลงไปให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเรียกว่าพุทธพุทโธ อยู่ภายในตัวภายในใจภายในกายนี้ ไม่ให้ออกไปภายนอก คำว่าพุทธพุทโธต้องให้รู้ด้วยใจของตัวเอง เมื่อรู้ว่ามันเป็นที่ใจก็ระงับดับที่ใจนี่แหละ ภาวนา อยู่ในคุณพระพุทธเจ้า เมื่อจิตใจของเราสงบระงับ เรื่องบาปต่อไปก็ไม่มี ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศล ปฏิบัติตนหมายถึงกายก็ให้ตั้งอยู่ในหลักของศีลห้าศีลแปด ใจก็ให้ตั้งอยู่ในสมาธิจิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงของรูปนามตัวตนสัตว์บุคคล คือเห็นแจ้งว่ารูปนามนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้แหละ รูปนามนี่มันเป็นกองทุกข์เป็นก้อนทุกข์ถ้าเกิดมีกายมีจิตมีตัวตนอย่างนี้มันก้อนทุกข์กองทุกข์ วุ่นวายที่สุด เมื่อมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราสำคัญผิดคิดว่าเป็นตัวเราของเรา ความจริงมันไม่ได้เป็นตัวของเราเลย ธาตุดินมันไม่ใช่ของใครธาตุน้ำไม่ใช่ของใครธาตุไฟธาตุลมไม่ใช่ของใคร มันเป็นธาตุโลกอย่างนี้เอง แต่เมื่อจิตนี่หลงไหลเข้าไปยึดถือเอาธาตุดินตัวตนสัตว์บุคคลขึ้นมาเรื่องมันก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละ เมื่อพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าภาวนาได้ความรู้ความฉลาดแล้ว พระองค์จึงเอามาตัดบ่วงห่วงอะไรในโลกนี้ออกไปให้หมดสิ้น ยังจิตใจดวงเดียวภายในเท่านั้น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ได้ไปเกี่ยวเกาะกังวลกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย แม้อยู่ในใจก็ไม่หลงในใจ อยู่ในกายก็ไม่หลงในกาย ทำอะไรพระองค์ก็ไม่หลง พูดอะไรพระองค์ก็ไม่หลง ตัดอะไรพระองค์ก็ไม่หลง ภาวนาได้ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านก็ภาวนามรณะกรรมฐาน แล้วยังเตือนพุทธสาวกว่าให้พากันนึกถึงความตายนี้ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าไป นึกให้ได้ทุกลมหายใจที่ออกไป ออกไปเข้ามาให้นึกให้มันได้ พระองค์ก็มัดจิตใจด้วยอุบายว่า ลมหายใจเข้าออก จนจิตใจนั้นสงบระงับเย็นสบายลงไป ความโกรธความโลภความหลงมีอยู่ในจิตในใจอย่างไรก็ไม่ตามมันไป สงบนิ่งแน่วโยภายในจิตใจดวงนี้ ชื่อว่าเป็นสถานที่ภาวนา กลางวันก็ภาวนาได้ กลางคืนก็ภาวนาได้ ยืนก็ภาวนาได้ เดินก็ภาวนาได้ นั่งนอนอะไรก็ภาวนาได้ คือภาวนาเพียรเพ่งให้เห็นรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลที่จิตใจมายึดมาถือนี่ ที่แท้มันไม่ใช่ของใคร เป็นของกลางโลกอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อผู้มาเห็นว่าเป็นของกลางโลก ก็ไม่มายึดเอาไม่มาถือเอา ปล่อยวางให้มันเป็นไปตามหน้าที่ของเขา จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี้ ก็มีความสุขสงบเยือกเย็น เรียกว่าไม่หนักไม่หน่วงอะไร เพราะจิตท่านรู้จักปล่อยวาง ไม่เข้าไปยึดไปถือ แต่อาศัยอยู่ในรูปร่างสังขารอันนี้เอง เป็นอุบายภาวนาอยู่ภายใน จิตใจก็ไม่อ่อนแอท้อแท้ไม่สะดุ้งหวาดกลัวสิ่งใดๆเรียกว่าภาวนาได้ทุกกระเบียดนิ้วทุกลมหายใจ พุทธสาวกในครั้งพุทธกาลท่านภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อบำเพ็ญทุกลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งจิตใจ เกิดความสงบระงับตั้งมั่นลงไปได้จริงๆ ความว่าวุ่นต่างๆก็สงบราบคาบไปหมด ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ภายในก็เป็นดวงแก้วมณีโชติคือว่าผ่องใสสะอาด ไม่ไปยึดไปถือเอาความอิจฉาตาร้อนภายนอก เรียกว่ามีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวอยู่ในใจ มองเห็นชราพยาธิมรณะอยู่ในรูปประขันธ์ของเราท่านทั้งหลายอยู่ตลอดกาล ทีนี้ดวงจิตดวงใจก็ สงบระงับเย็นสบายแล้ว เพราะเห็นแจ้ง เมื่อสงบตั้งมั่นแล้วก็เห็นแจ้งว่า ในโลกนี้ใครจะมาจัดแจงแต่งบ่ายอย่างไรก็ตามจะให้มันเที่ยงแท้แน่นอน เป็นเหมือนใจหวังไม่ได้ เรียกว่าหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงมันมีอยู่อย่างนี้ จะได้สงบระงับตั้งมั่นอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้ภายใน ส่วนร่างกายสังขารมีชราพยาธิอย่างนี้แหละ ต้องรู้ในจิตในใจในตัวนี้อีกที่หนึ่ง อย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอา มันเป็นเรื่องของธาตุโลก ธาตุดินของโลก ธาตุน้ำของโลก ธาตุไฟ ธาตุลมของโลก ร่างกายสังขารเนี่ยมันเป็นของโลกเขา จิตมาอาศัยอยู่ในที่นี้ เมื่อมาอาศัยแล้วก็มักจะมาหลงเข้าใจว่าเป็นตัวเราของเรา ความจริงมันไม่ใช่ ตัวเราของเราไม่มีในโลกนี้ ตัวเรารูปร่างกายมันบอกได้ว่าฟังที่ไหน มันเป็นของเราไหม ถ้าถามจริงๆมันไม่รู้จัก จิตใจที่หลงสมมุติโลกนั่นเองมันมาหลงยึดเอาถือเอาว่าเป็นตัวเรา แล้วก็เป็นของเราด้วย ความจริง อะไรมันไม่ใช่ของบุคคลผู้ใด ถ้าจะว่าถึงส่วนรวมก็คือว่า มันเป็นสมบัติของแผ่นดิน สมบัติที่คนเรา ดิ้นรนวุ่นวายหามาตั้งแต่เกิดจนตาย สมบัติเหล่านั้นเป็นสมบัติกลางโลกเป็นสมบัติแผ่นดิน ใครตายก็เอาไปไม่ได้เหลือไว้ให้บุคคลผู้ยังมีชีวิตชีวา เขา ทำกันไปเองอย่างนั้นแหละ นี่เมื่อผู้ปฏิบัติมาเข้าใจอย่างนี้แจ่มแจ้งชัดเจนภายในแล้ว จิตใจดวงนี้ก็จะสงบระงับ รวมไปเอง เพราะที่ไหนที่ไหนมันก็เต็มไปด้วยทุกข์อย่างนี้แหละ จิตนั้นมันก็เบื่อหน่ายคลายออกถอนออกไป ไม่เข้ามายึดหน้าถือตาไม่เข้ามายึดตัวถือตนไม่มายึดตัวเราของเรา ภาวนาอยู่ในใจอย่างเดียว อะไรอะไรมาเกี่ยวเกาะกังวลก็เลิกละ ออกไปให้หมดสิ้น จิตใจอันมีอยู่ภายในนั้นก็จะเกิดพลังงานอันสามารถอาจหาญขึ้นมา จะเห็นแจ้งในธรรมะปฏิบัติทีเดียว ว่าเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้เกิดมาแล้วแก่ชราอย่างนี้มีพยาธิโรคาอย่างนี้ เมื่อทนไม่ไหวแล้วก็แตกตายไปอย่างนี้ มันแตกตายแต่รูปร่างกายจิตมันยังไม่แตกไม่ตายมันก็แสวงหาภพใหม่ชาติใหม่อีก เลยไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่ออก พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าไม่ต้องไปละกิเลสที่อื่นฆ่าอยู่ที่จิตใจของเราเองนี่แหละ ทำลายอยู่ที่นี่แหละไม่ให้มันมายึดหน้าถือตาไม่ให้มายึดตัวถือตนไม่ให้มายึดเรายึดของของเรา ไม่ให้มีอะไรเป็นสมบัติของตัว เพราะว่าสมบัติในโลกนี้จะเป็นมนุษย์ก็ตามสัตว์ทั้งหลายก็ตามต้นไม้ป่าดงพงพี เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แตกไปตายไปดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ เจ้าตัวจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม แต่สภาวธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ เขาไม่ได้มายึดเราถือเราไว้จิตเราต่างหากไปยึดเขาถือเอามาไว้ เมื่อจิตใจผู้นี้มารู้สึกสำนึกตัวขึ้นมาแล้ว จิตอันนี้ก็เรียกว่าคลายออกไป ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในชาติในตระกูลในตัวเราของเรา เพราะว่าผลที่สุดไม่มีอะไรที่จะติดตามไป เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา การนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาเพื่อละกิเลสนี้จึงเป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคล จะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของตนให้ได้ เมื่อจิตใจดวงนี้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่ภายในจิตใจของตนนี้ ไม่เข้าไปยึดหน้าถือตาไม่เข้าไปยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา จิตใจก็ สบายละถ้าปล่อยวางได้ตามดังที่ว่านี่ก็สบายไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับสิ่งใดๆนี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต้องภาวนาให้รู้ให้เข้าใจ จนความสงสัยอดีตอนาคตปัจจุบันหายหมด เมื่อความลุ่มหลงมัวเมาทั้งหลายแหล่ออกหนีหมดจิตของผู้ปฏิบัติก็แจ้งใสหมดจดสะอาดปราศจากมลทินโทษ โยในใจนั่งในใจยืนในใจเดินไปมาที่ไหนก็โยในใจเดินในใจอยู่ตลอดเวลา อันข้อวัดปฏิบัติที่ประกอบกระทำอยู่นี่แหละ ย่อมเป็น อุบายธรรมต่างๆเป็นนิสัยให้เกิดมีความเชื่อความเลื่อมใสขึ้นมาได้ในหัวใจนี้ เมื่อจิตใจดวงนี้เป็น ผู้มีศรัทธาอันแก่กล้าแล้วก็จะมีความสุขจิตสุขใจ เพราะไม่ได้มายึดหน้าถือตาไม่ได้มายึดตัวถือตนไม่ได้มายึดเรายึดของของเราเลย จิตใจก็ได้สัมผัส ทุกขังอริยสัจจังเห็นแจ้งในทุกข์ ไม่ใช่ไปแจ้งที่อื่นมันแจ้งที่จิตใจของผู้ปฏิบัติทุกๆคนนั่นแหละ นี่เป็นอุบายเตือนเราท่านทั้งหลาย ให้พากันประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง